สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 809 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้เรามีอยู่ 2 เรื่องนะที่เราจะมา กล่าวกันนะเรื่องแรกเลยเนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นข่าวกาวนะฮะเรื่องแรกเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องผลโพลใหม่ ผลโพลใหม่เนี่ยเกิดจากที่คุณกมลาแฮร์ริสนะแก ไปพูดหรือปราศัยอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ คือจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยถ้าไม่ใช่นักธุรกิจพูดบางทีมันก็ทำให้คะแนนเสียงตกนะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะว่าคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ยแกเป็นอัยการเก่า แกเป็นอัยการคือนักกฎหมายนะแกไม่ได้มาจากนักธุรกิจเหมือนโดนัลด์ทรัมป์นะแกไปพูดแล้วทำให้คะแนนเสียงตัวเองมันตกนะอันเนี้ยทำไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือเหมือนจัดการฮาราคีรีตัวเองอะนะปรากฏว่านะคะแนนมันก็ดิ่งลงส่วนทรัมป์เนี่ยคะแนนมันเพิ่มขึ้นนะคะแนนมันเพิ่มขึ้นซึ่ง หลายหลายสำนักเนี่ยเขาก็บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยมองอยู่ 3-4 เรื่องนะเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยก็คือ 1 เศรษฐกิจ เศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะตรงกับที่รองศาสตราจารย์ดร.สมชายเนาะแกบอกว่าถ้าเกิดคนอเมริกันเนี่ยนะให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยเขาจะเลือกทรัมป์ แต่ถ้าเกิดเขาเห็นถึงความสำคัญของประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะเลือกเดโมแครตนะใครมาช่างเถอะเขาจะเลือกเดโมแครตฉะนั้นเนี่ย ปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในโลกตอนนี้เนี่ยนะที่ทุกคนรู้กันเลยคือเศรษฐกิจมันเป็นปัญหาหินเลยนะอีกอันนึงคือเงินเฟ้อ นะฮะแล้วอีกอันนึงคือมันเป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาโดยตรงหรือคือเรื่องพรมแดนคนเข้าเมืองอ่ะนะอันนี้เนี่ยเป็น3ปัจจัยหลักนะซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะตอบโจทย์ในสิ่งที่คนอเมริกันอยากได้ มันก็เลยทำให้ผลโพลของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นมาเอง ขึ้นมาโดยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือกำมลาไปพูดประโยคนึงทำให้คะแนนตัวเองตกนะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะยังไม่ทันทำอะไรเลยนะไม้เด็ดของโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่มาก็คะแนนเสียงพุ่งแหละอันนี้ก็ดูไปสำหรับผลโพลเพราะอะไรทำไมเราถึงพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์บ่อยอย่างที่ผมพูดนะฮะว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้สนับสนุน นะคริปโตนะเขาไม่ได้ให้ท้ายคริปโตเขาจะใช้คริปโตทำนู่นทำนี่แล้วเขาไม่ได้ประกาศต่อโลกว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะคริปโตจะเป็นกระทิงนะอันเนี้ยเราจะไม่เชียร์อะไรเขาสักเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยที่เราเชียร์นะเราเชียร์เพราะว่าเราได้ประโยชน์จากเขาก็ดูกันไปนะบางคนอาจจะไม่ชอบแต่เอาเถอะนะ ทำอะไรที่ทำให้เรารวยได้ก็เราก็ฟังไว้นะจะได้ชื่นใจอ่ะอีกอันนึง คือจริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่ามันมีนะฮะป๋าสายเปย์อยู่คนหนึ่งนะเสนอให้รางวัลกับคนไหนก็ได้นะที่เสนอแผน peg แล้วสามารถ peg USDC ได้1ดอลลาร์เนี่ยเป็นระยะเวลาแบบไม่หลุด peg เลยเนี่ย6เดือน นะ คนนี้เป็นเจ้าของทวิตเตอร์คนนี้ฮะ ป๋าคนนี้นะหน้าตาประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ยเขามาเพิ่มเงินรางวัลให้นะจาก250,000 ดอลลาร์สหรัฐเป็น1ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่1ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะจ่ายเป็น USDC ฮะ ทำไมจ่ายเป็น USDC คือถ้าเกิดคุณอยากได้1ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยคุณต้อง peg ให้มันได้1ดอล คุณก็จะได้1ล้านไปนะ อย่างที่ผมบอกฮะว่าจริงๆเนี่ยผมไม่มีตังค์หรอกนะสมมุตินะผมไม่มีตังค์หรอกแต่ผมมี USDC อยู่1ล้านเหรียญนะแล้วมี Luna C เนี่ยผมก็ ไปบอกว่าใครสามารถนะที่จะ peg USDC ได้1ดอลลาร์เนี่ยผมก็จะยก USDC 1ล้านนั้นให้ไปเลย นะเขาก็จะทำฮะเพราะว่าเขาต้องทำให้มันถึง1ดอลลาร์เขาถึงจะได้เงิน1ล้านดอลลาร์สหรัฐคือจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกงี้ก่อนถึงนะถึงเขาจะไม่เสนอนะคนในชุมชนก็ทำอยู่แล้วเพราะต้องบอกงี้ก่อนว่าแผนการ peg เนี่ยคือจุดสุดยอดของ Luna C คือจุดสุดท้ายเลยนะจุดสุดท้ายเลยเพราะคนทุกคนเนี่ยที่ถืออยู่แล้วเป็น node ให้ชุมชนเนี่ยถ้าคุณไปดูนะคนที่เป็น node เนี่ยนะฮะก็มีออ node นะมีคูคอยนะคือมีหลายๆคนที่มาเป็น node ให้ไม่ว่าจะมีตัวตนหรือใช้นอมินีมาเป็น node นะปัญหาก็คือ node พวกนี้เนี่ยต้องโฮ Luna C ไว้แล้วในกระเป๋าที่โฮ Luna C นั้นก็มี USDC ด้วยนะอย่าลืมทุกคนมีทั้ง Luna C USDC อยู่ในมือฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่มีใครทำให้เหรียญที่อยู่ในมือของตัวเองเนี่ยเสื่อมมูลค่ามันต้องทำยังไงก็ได้ให้เหรียญที่อยู่ในมือนั้นมีมูลค่าขึ้นมามันเป็นตรรกะง่ายๆหรือจะบอกตรรกะควายๆก็ได้นะฮะคือมันเป็นตรรกะง่ายๆที่มันคิดง่ายๆอ่ะมันไม่ต้องไปเอาอะไรมาคิดให้มันซับซ้อนอ่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถึงเขาไม่เสนอรางวัลไอ้การเสนอรางวัลก็อาจจะเป็นแรงจูงใจหนึ่งนะที่จะให้ทุกคนมาคิดแต่ผมบอกเลยว่าแผนนี้เนี่ย ก็โอเคนะมาเสนอให้เงินรางวัลเนี่ยก็ดึงดูดว่าคนที่เขาจะทำอยู่แล้วแต่เขารอเวลา คือเขาจะทำอยู่แล้วนะแต่เขารอเวลาเนี่ยเขาจะได้แสดงตัวออกมาว่าเนี่ย นะฉันจะทำแล้วจะทำให้มัน เกิน6เดือนด้วยอะนะอาจจะเป็นโดหรือนอมินีของโดอีกทีซ้อนกันมาอีกทีนึงก็ได้นะที่จะมา peg เพราะว่าคนที่เข้าใจระบบเรื่อง peg เนี่ยมากที่สุดเลยคือโด แล้วถ้าเกิดเขาส่งกลับเกาหลีนี่ก็ยิ่งจะเป็นการทำเปิดทางให้เขาสามารถไปเจอนะคนที่ เคยอยู่สนับสนุนก็อาจจะ เอาสิในเมื่อคุณจะให้เงินรางวัลนี่นะไหนๆก็ทำอยู่แล้วนะก็ขอแล้วกันนะ1ล้านดอลลาร์สหรัฐนี้นะคือผมต้องบอกอย่างนี้ถึงคุณไม่จ่ายนะฉันก็ peg อยู่ดีอันนี้ก็มีการเอาไปทำข่าว CoinGlass เองเนี่ยก็ไปทำข่าวเรื่องนี้นะว่าคนในชุมชนนะ มีการพูดถึงจะให้รางวัลสำหรับคนที่นะฮะ re-peg นะ stable coin แบบอัลกอริทึมเนี่ย USDC นะให้เสถียรที่1ดอลลาร์เนี่ยภายใน6เดือนโดยจะให้เงินรางวัลเนี่ยนะมากกว่านะ1ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือ1ล้าน USTC ที่คุณ peg ได้นั่นแหละนะฮะก็เป็นสิ่งที่ทำจากนะ เหรียญที่มีมูลค่าอยู่แค่50สตางค์นะ55สตางค์นะให้มีมูลค่านะขึ้นเป็น1ดอลลาร์ได้ใครถืออยู่ก็รอเก็บเกี่ยวนะส่วนประเด็นปัญหาก็คือผมจะบอกอย่างนี้ คือก่อนหน้าที่มันจะมีการเผาตามคำพิพากษาเนี่ยนะชุมชนเคยคำนวณแล้วครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะแผน peg เมื่อต้นปีเนี่ยที่ผมเคยพูดนะฮะว่าชุมชนเนี่ยเคยเสนอแผน peg เอาไว้นะในนักพัฒนาเรานี่แหละ อยู่ที่ประมาณ2เซนถึง3เซน แสดงว่านะ ก่อนเผานะเราต้องแบ่งอย่างนี้คือก่อนเผาคือต้นปีเนี่ยยังไม่มีไอ้ปัจจัยตามคำพิพากษาเนี่ยนะฮะ peg กันที่2เซนถึง3เซนใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันเผามันมีเงื่อนไขใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือมันมีการลดอุปทานอย่างรวดเร็ว แสดงว่ามันต้องเกิน 2-3 เซนขึ้นไปอีกถูกไหมฮะ อย่างที่บอกว่าถ้า peg โดยสูตรเดิมนะสูตรเดิมเนี่ยไอ้ต้นปีเนี่ยนะฮะมันจะอยู่ 2-3 เซนนะแล้วก็ไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยมันมีเผาเยอะเอาสมมตินะ เผา Luna C สัก1 trillion ไม่ต้องไปถึง2 trillion หรอกนะสัก1 trillion หรือครึ่ง trillion ก็ได้อะ5แสนล้านล้าน Luna C เนี่ย แล้วเผา USTC นะสัก 30% เหลืออยู่ประมาณ 70% หรือประมาณ6แสนล้าน USTC เนี่ย มันก็ต้อง peg ได้มากขึ้นดินะมากกว่า1บาทฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่มีการกาวกันเห็นแชร์กันเยอะเลยนะฮะในกลุ่มไลน์เนี่ยที่บอกว่าเกิน1บาทมันก็ถูกอะแต่มันจะถูกเนี่ยคือมันต้องเผาเท่าไหร่ก่อน หมายความว่าตอนนี้เนี่ยคนในชุมชนเนี่ยรออยู่2เงื่อนไขอย่างที่ผมบอกเมื่อวาน เงื่อนไขที่1คือ Terraform Lab เผาเท่าไหร่ เอางี้ก่อน เงื่อนไขที่2คือพอเผาแล้วเขาเผาคีย์เนี่ยนะฮะชุมชนจะเข้ามาดูแลแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดเราจะ peg ยังไงเราต้องไปขอ Terraform Lab ตอนนี้เราไม่ต้องขอละเราทำได้โดยเสรีภาพละฉะนั้นเนี่ย peg มาแน่ชุมชนทำแน่นะเพราะชุมชนไม่ยอมให้สตังค์ที่อยู่ในมือตัวเองเสื่อมมูลค่าหรอกต้องทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเหมือนหุ้นนะคุณเป็นเจ้าของบริษัทคุณถือหุ้นอยู่เนี่ย คุณจะทำให้หุ้นคุณมีมูลค่าเสื่อมได้ไงคุณก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้หุ้นในมือคุณมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะเพื่อทำกำไรใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะยังไงเนี่ยคนที่เป็นโหนดต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นชุมชนน่ะสักวันหนึ่งเขาต้อง peg เมื่อพร้อม นะเมื่อพร้อมนะ พร้อมเนี่ยมันจะพร้อมก็ต่อเมื่อต้องได้ข้อสรุปก่อนนะฮะว่า Terraform Lab เผาเท่าไหร่อันเนี้ยเป็นเงื่อนไขสำคัญนะ อีกอันนึงอย่างที่บอกฮะ ว่าตอนนี้เนี่ย ไอ้ราคาไอ้จำนวน Luna C มันอยู่ที่เท่านี้นะ แล้ว USDC อยู่เท่านี้ อันนี้ USDC นะ ถ้าเกิดมัน repeg ตอนนี้มัน depeg อยู่นะ มัน depeg อยู่นะ ถ้ามัน repeg เนี่ยแปลว่าไอ้เนี่ยมันจะลด ไอ้เนี่ยมันจะเพิ่มไหม ถ้าไอ้นี่ลด ไอ้นี่เพิ่มแปลว่า USDC มันต้อง peg ให้ได้1ดอลใช่ไหม ถ้าไอ้นี่มันก็อาจจะเกิน1ดอลก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะมันต้องลดฮวบลงไปใช่ไหม อันนี้มันต้องเพิ่มขึ้น แล้วมันก็ต้องอยู่1ดอลด้วยนะ อันนี้ไม่รู้ไปหาวิธีเอาเองสำหรับคนที่จะรับเงินรางวัล1ล้านดอลลาร์นะ นี่ก็ว่ากันไป อีกเรื่องนึงจริงๆก็เป็นข่าวที่มีมาหลายวันแล้วนะ คือศาลดูไบเนี่ยเขาตัดสินว่าให้จ่ายเงินเดือนด้วยคริปโตได้แล้ว คือจริงๆเนี่ยในเรื่องการใช้นะ จริงๆในข่าวนี่เขาบอกบิตคอยน์หรืออีเธอเรียมมั้งนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยยังอาจยังไม่รวมถึงคริปโตตัวอื่นนะ ก็ดูกันไปนะสำหรับเรื่องนี้ ปัจจุบัน ต้องบอกอย่างนี้ว่า เศรษฐกิจของอเมริกาอย่างที่บอกแหละนะฮะว่าคนอเมริกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะมองเห็นนะฮะเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญนะ ฉะนั้นเนี่ยคำพูดของอาจารย์ สมชายเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้าคนอเมริกันนะคำนึงถึงหรือเล็งเห็นถึงเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยเขาจะเลือกรีพับลิกัน ฉะนั้นเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นคนยังไงเขาไม่สน ขอให้มาช่วยเศรษฐกิจก็พอนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณดูปริมาณนะบริษัทที่ล้มละลายในอเมริกา ตอนนี้เนี่ยพุ่งขึ้นนับตั้งแต่ปี 2021 นะ ตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยมันขึ้นมาใหญ่เลยนะ อันนี้ แล้วมันสูงกว่านะ มันสูงตั้งแต่ คือตอนนี้บริษัทล้มละลายใช่ไหมคุณดูนะ เมื่อก่อนมันไม่ล้มละลายนะ มันก็ล้มละลายแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ลดลงในปี 2021 ไอ้ที่มันลดลงเนี่ย มันอาจจะเป็น หยุดการฟ้องก็ได้ เพราะช่วงโควิดใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ย พอหลังจากผลกระทบโควิดเนี่ยนะฮะ มันล้มละลายเนี่ยมากถึงนะ แล้วมากกว่าคุณดูนะ มากกว่าปี 2013 ฮะ 2013 เนี่ยยื่นล้มเนี่ยจะอยู่แนวนี้ จริงๆก็ตั้งแต่ก่อนปี 2012 ด้วยซ้ำนะ เพราะตอนนี้เนี่ยบริษัทที่ล้มละลายอยู่ตรงนี้ นะ คือสูงกว่านะในช่วงที่ผ่านมา อย่างที่ผมพูดฮะว่าเฟดเนี่ยไม่แคร์เรื่องเงินเฟ้อฮะ แต่แคร์เรื่องเศรษฐกิจฮะ ถ้าเกิดภาวะถดถอย ไอ้นี่คือหนึ่งในตัวเลขที่เขาจะลดดอกเบี้ย และเป็นหนึ่งในตัวเลขที่เขาจะปริ้นเงินเพิ่ม เพราะอะไรฮะ เพราะว่าในช่วงที่ปริ้นเงินเพิ่มเนี่ยเห็นไหมบริษัทไม่ล้มละลายเลยนี่อันนี้คือช่วงปริ้นเงินเพิ่มนะ มันจะมีในช่วงก่อนโควิดใช่ไหมฮะ แต่ในช่วงที่ปริ้นเงินเพิ่มไม่ล้มเลยฮะ น้อยลงนะ แต่พอหลังจากปริ้นเงินหยุดปริ้นนะ แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ย นับตั้งแต่ขึ้นดอกเบี้ยมานี่ล้มกันระเนระนาดเลยนะเนี่ยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย อันเนี้ยคือตัวเลขหนึ่งซึ่งจะเป็นเงื่อนไขทำให้เฟดลดดอกเบี้ยในอนาคต หรือนะพิมพ์เงินในอนาคตนะ เพื่อที่จะช่วยไอ้พวกนี้แหละ อีกอันนึงอันนี้เป็นข่าวลือนะ จริงๆผมไม่รู้ว่าเขาสนับสนุนกันจริงหรือไม่ แต่ปกติเนี่ย BlackRock เนี่ยเวลาเขาสนับสนุนทางการเมืองเนี่ยเขาจะให้เท่าๆกัน คือเขาจะไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะเท่าที่รู้นะฉะนั้นเนี่ยก็เขาก็สนับสนุนทั้งสองฝั่งแหละนะฮะใครมาเขาก็ได้ประโยชน์หมดนะอีกอันนึงก็ Coinbase KuCoin และบริษัทอื่นๆยื่นใบขออนุญาตในตุรกีจริงๆเนี่ย Binance เข้าไปก่อนแล้วนะ มันมี Binance ตุรกีอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องนะว่าป๋าสายเปย์จะจ่าย1ล้านดอลลาร์สหรัฐนะอันนี้เป็นผลโพลนะฮะอันนี้นะฮะเป็นการโหวตนะในPolymarket นะ Polymarket เนี่ยมีการโหวตโดยจ่ายตังค์นะคุณต้องจ่ายตังค์ในการทายผล คือตอนนี้คะแนนของทรัมป์กับ คุณกามาลาแฮร์ริสเนี่ยเสมอกัน นะฮะ49 กับ 49 แล้วหายไป 1% คือใครก็พวกผู้สมัครอิสระนะอย่างที่บอกนะฮะว่าคำพูดของคุณกามาลาคำพูดเดียวนะฮะทำให้คะแนนตกนะโดนัลด์ทรัมป์เพิ่มนะฮะว่ากันไปนะส่วน อะไรนะผลสำรวจ เขาบอกว่านักลงทุนเนี่ยนะฮะ 50% เชื่อว่าบิตคอยน์เนี่ยจะทะลุเกิน 100,000 นะ 100,000 เกิน 100,000 อันนี้ก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องการ จ่ายเงินรางวัลของการ Re-Peg นะฮะผมจะให้ดูวันนี้ฮะ คืนนี้เป็นกราฟของ ADA นะหรือ Cardano นั่นแหละ หลายคนเนี่ยไปติดดอยอยู่ในช่วง bull run รอบที่แล้วใช่ไหม ผมไม่ได้ให้ดูเว็บนี้นะผมจะให้ดูเว็บนี้ คุณจะเห็นความละม้ายคล้ายกันว่าเว็บนี้มันคล้ายๆกับ Luna เลยนะ คล้ายกันไหมเหมือนนะฮะไอเนี่ยเว็บเนี้ยคือตัวลาดชันที่ลงมาจาก2สตังค์นะ อย่างที่ผมบอกฮะเหรียญไหนก็ช่างฮะที่มันลงมาในลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยคุณดูนะ ลงมาแล้วตวัดขึ้นนะแล้วก็ลงมาแล้วก็ลากแบบเนี้ยลากยาวแบบเนี้ยไอ้ช่วงนี้คือช่วงเก็บของนะเนี่ยนะถ้าใครเก็บของโซนนี้นะแล้วมาขายโซนนี้คุณก็รวยแล้ว ฉะนั้นเนี่ยจังหวะเก็บของมันจะเกิดอยู่ในตลาดหมีเห็นไหม ในช่วงตลาดหมีนะคือปี 2019 2020 นี่คือตลาดหมีใช่ไหม สมมติไอ้เหรียญนี้คือ bull run รอบที่แล้วนะอันนี้คือ bull run รอบที่แล้วนะแล้วมันก็เป็นตลาดหมีให้คุณเก็บของแล้วมันก็กลับมาขึ้นแบบนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้มันคือตลาดหมีถูกไหมมันยังไม่ขึ้นแท้นะฉะนั้นเนี่ยมันลากปี 2023 2024 เนี่ยนะ แล้วหลังจากนี้มันอาจจะขึ้นมา เหรียญทุกเหรียญทำแบบเดิมหมดนะไม่ว่าจะเป็น ทุกเหรียญแหละนะถ้าคุณไปดูนะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะผมจะบอกอย่างนี้ไอ้เนี่ยคือ all time high เก่า ไอ้นี่คือ all time high ใหม่คุณจะสังเกตเห็นว่าเวลาเหรียญเนี่ยนะฮะมันกระดกขึ้นมาแล้วเห็นไหมมันมาถึง all time high เดิมเห็นไหมมันจะต้องแช่อยู่ตรงนี้อีกพักใหญ่แล้วมันถึงจะเด้งแล้วมันก็ลงมาแล้วมันก็เด้งไปอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติของมันประมาณนี้ให้เรียนรู้นะในเหรียญต่างๆที่มันลากมะม่วงอยู่ตอนนี้มันยังมีหลายเหรียญนะที่มันยังไม่ขึ้นแท้นะฉะนั้นแล้วเนี่ย Luna Sea เนี่ยกำลังทำทรงแบบนี้แต่ Luna Sea มีปัจจัยที่ไม่เหมือน Cardano Luna Sea มีปัจจัยที่มันยังไม่ได้ peg อย่างที่บอกฮะ ว่าบางทีเนี่ยกราฟเราคำนวณจากสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบัน แต่เงื่อนไขหนึ่งซึ่งกราฟไม่มีคือ การเผาแบบมหาศาลมันไม่มีมาบอกอยู่ในกราฟฮะ อย่างก็จิบะเนี่ยนะ บูทลิกเขาก็ไม่ได้บอก แล้วถามว่ากราฟบอกไหมมันบอกตรงไหน ว่าเฮ้ยบูทลิกจะเผาแล้วนะ มันคงไม่มาเคาะประตูหน้าบ้านคุณบอกใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้พวกตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่มันจะต้องดูยังไงนะแต่ของเรานี่ยังดีหน่อย มันไม่ได้เป็นการกาวแบบมั่วๆ อย่างน้อยมันมีคำพิพากษารองรับ มันก็เลยน่าเชื่อถือนะฮะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขเรื่องการเผาเนี่ย ตอนนี้ตีกราฟไม่ได้ คือตีกราฟไปแต่มันขึ้นโดยที่มันมีเงื่อนไขที่มันจะจ้ำอ่ะ มันเหมือนกระโดดอ่ะนะกระโดดขึ้นไปอ่ะถ้าเหรียญมันกระโดดขึ้นไปขาลงกระโดดลงมาใช่ไหมไอ้ขาขึ้นมันกระโดดขึ้นไปไงแต่มันจะขึ้นไปเท่าไหร่ ตรงนี้แหละผมถึงพูดนักพูดหนาว่า ก็จงตั้งราคาหรือตั้งออเดอร์ไว้นะอย่างน้อยเนี่ยนะฮะมันกระโดดยามไหนเนี่ยคุณก็จะได้ take profit ไปนะไม่ต้องมานั่งเฝ้านะว่า ดูพอร์ตดูอย่างเดียวว่าออเดอร์ที่ตั้งไว้เนี่ยมันหายไปเปล่านะเวลาไปอัปเดตนะฮะแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็อาจจะหายไปนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณตั้งออเดอร์ทิ้งไว้เนี่ยอย่างน้อยมัน take profit คุณจะไม่ต้องมานั่งกังวล อันนี้ก็เป็นตัว Luna อันนี้เป็นเว็บของ Cardano นะดูกันไปนะ อันนี้เป็นข่าวอีกอันนึงนะฮะคนที่ ต้องการหางานทำนะ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ากรมการจัดหางานนะเขาส่งนะคนไทยไปเก็บนะผลไม้ป่านะอันนี้บางทีถ้าใครไปสมัครอยู่ก็ได้งานทำบางที ทำงานในประเทศนะ ดูไม่มีวี่แววนะจะไปแสวงหาการทำงานต่างประเทศก็ลองดูนะตอนนี้เขาก็มีการส่งไปต่างประเทศอยู่นะเพื่อคุณสนใจนะเนี่ยเขาบอกว่าสนใจทำงานต่างประเทศสามารถติดต่อได้ที่กรมจัดหางานนี้อันนี้ก็เป็นช่องทางการหางานนะถ้าเกิดหากินในเมืองไทยไปไม่รอดลองไปเมืองนอกดูอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งอันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ของตัวคุสมานะผมไม่รู้ว่าใครที่อยู่หลังหน้ากากเนี่ยคือใครนะคุณก็ไปดูเอาผมก็มองว่า คือตอนนี้มันเป็นการเปิดตัวนะอย่างที่บอกว่าคุสมาเนี่ยเขากำลังหา ไม่รู้เขาจะหงายการ์ดอะไรนะครั้งที่แล้วเนี่ยเขาหงายการ์ดขึ้นมาก็คือบูทลิกเผาใช่ไหมฮะที่ทำให้ตะลึงพึงเพลิดแล้วก็เป็นข่าวพาดหัวไปใหญ่โตนะฮะรอบนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคุสมาเนี่ยจะมาครองพาดหัวข่าวที่โด่งดังนะหรือไม่นะหรือจะเป็นลูน่าแทนตัวลูน่าเองเนี่ยดวงจันทร์คุรุสุริยะใช่ไหม มันอาจจะตะลึงพึงเพลิดอีกรอบหนึ่งไอ้รอบที่แล้วนี่ มันตะลึงเพราะมันลงใช่ไหมมันตะลึงเพราะขาลงและไอ้2สตังค์ก็ตะลึงไหนบอกว่าตายแล้วใช่ไหม พออีกรอบนี้มันอาจจะตะลึงอีกแบบหนึ่งก็ได้คือมันกลับไปที่1 ดอลลาร์โดยที่ทุกคน โทรหากันอะถามว่าคุณรู้หรือไม่ว่าลูน่าขึ้น1 บาทมันขึ้นได้ไงมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอนะก็ไม่รู้สิมันทำไมมันถึงฟื้นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนในชุมชนเราคงนั่งหัวเราะเหมือนคนบ้าเพราะอะไรเพราะตั้งออเดอร์ไปแล้วนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ